ฝุ่นในป่าอยู่ที่ 25 ครับฝุ่นที่ข้างถนนอยู่ที่ประมาณ 70 กว่านะครับ ฝุ่นทางเข้าวัดอยู่ที่ 26 กลางทุ่งนาอยู่ที่ประมาณ 22 ฝุ่นในห้างตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 22 ฝุ่นหน้าหมู่บ้านอยู่ที่ 40 ฝุ่นที่ถนน 23 24
ฝุ่นที่หน้าบ้านตอนให้อาหารแมวอยู่ที่ 47 ฝุ่นข้างบนรถน้องพลอยตอนที่ปิดกระจกอยู่ที่ 48 ฝุ่น PM 2.5 ตอนน้องพลอยเปิดกระจกรถวิ่งอยู่ที่ประมาณ 140ถึง150 ฝุ่น PM 2.5 ที่นอกคอนโดของพี่นาอยู่ที่ประมาณ 130 คือสีแดงเลยเห็นไหมครับ หลังจากนั้นพี่นาจะเอาเครื่องวัดฝุ่น PM 2.5 ตัวนี้เข้าไปไว้ในห้องนอนที่มีเครื่องกรองอากาศ Atmosphere ตอนนี้ก็จะเหลือเป็นเลขหลักหน่วยเท่านั้นเอง คือเหลือประมาณ 8 เท่านั้นเองครับ
ฝุ่นในห้องนอนตอนที่ยังไม่ได้เปิดเครื่องกรองอากาศนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ 53 54
ผมลองเปิดเครื่องกรองอากาศแบบกรองละเอียดหรือว่า Atmosphere ตอนนี้เหลือแค่1เท่านั้นเอง เห็นไหมว่ากรองอากาศได้ค่อนข้างเยอะเลย ถ้าบ้านคุณมีเด็กน้อยเป็นภูมิแพ้ แพ้ฝุ่น หรือว่าหอบหืด แพ้อากาศ หรือว่าเลี้ยงน้องแมวน้องหมาไว้ในห้องในบ้าน รวมถึงบ้านที่มีผ้าพรม หรือแม้แต่ผ้าม่านเยอะๆ ผมขอแนะนำเลยนะครับ หาเครื่องกรองอากาศชนิดกรองละเอียดแบบนี้ติดไว้ที่บ้านเถอะครับ อย่างน้อยทำให้อากาศในบ้านสะอาด ในห้องนอนสะอาด แล้วก็สดชื่นกันทั้งบ้านด้วยนะครับ ฝุ่น PM 2.5 ที่อยู่ข้างในบ้านมันน่ากลัวกว่าฝุ่นนอกบ้านอีกนะครับ เพราะมันจะวนอยู่ในบ้านอยู่เรื่อยๆไม่ไปไหนครับ แล้วมันอาจจะเข้าปอดคุณก็ได้ ถ้าคุณสนใจนะครับ อย่าลังเลสงสัยเลยครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นแรงๆอยู่ถึงสิ้นปีเท่านั้นครับ ทักหลังไมค์มาได้เลยครับ ผมเน Excuse me ครับ